สวัสดีครับทุกท่าน มาพูดกันถึงเรื่องของฮวงจุ้ยอีกนะครับ บ้านหลังนี้ผมดูมาตั้งแต่พื้นดินว่างเปล่า จากนั้นก็ทำพิธีตอกเสาเข็ม และตอนยกเสาเอกเสาโทของบ้าน มาจนถึงปัจจุบันในส่วนของโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว จะเหลือก็แต่การตกแต่งภายใน ซึ่งก่อนที่จะ built-in เจ้าของจะส่งแบบ built-in มาให้ดู เพื่อให้พิจารณาในหลักการของฮวงจุ้ย กับการใช้งานที่จะต้องสอดประสานกันเป็นอย่างดี ซึ่งในส่วนของการ built-in นั่นแหละครับ ที่จะมีรายละเอียดพอๆกับการสร้างบ้านหนึ่งหลังทีเดียว ในส่วนของการจัดตกแต่งสวนก็เช่นเดียวกัน ที่จะต้องมีความเหมาะเจาะลงตัว รวมถึงพันไม้ที่จะนำมาปลูกด้วย ฮวงจุ้ยบ้านหลังนี้ ในบ้านก็ดี รอบบ้านก็ต้องดีด้วย หลักการของฮวงจุ้ยที่ดีก็คือ ต้องดีนอกดีใน เป็นอย่างนี้นะครับฮวงจุ้ยมีอยู่ 4 ลักษณะด้วยกัน 1. ดีทั้งนอกดีทั้งใน 2. ดีในเสียนอก 3. ดีนอกเสียใน 4. เสียทั้งนอกเสียทั้งใน อยากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ ดีนอกดีในนั้นหมายถึง ภายในบ้านก็ถูกจัดวางไว้อย่างลงตัว รอบบ้าน หรือบริเวณโดยรอบของบ้าน ก็ถูกจัดวางไว้อย่างลงตัวเช่นกัน บ้านที่ตกแต่งภายในอย่างหรูหรา มีพื้นที่ภายนอกตกแต่งสวน ทั้งสองอย่างก็ต้องดูดี คู่กันไป อย่างนี้จึงเรียกว่า ดีทั้งนอกดีทั้งใน เช่นเดียวกันครับ ที่บ้านบางหลัง ดีแต่เฉพาะภายใน ส่วนภายนอกนั้นปล่อยให้หญ้าขึ้นรก หรือบ้านบางหลัง สวนหน้าบ้านหลังบ้านดูดีเรียบร้อย แต่ภายในกลับไม่เป็นระเบียบอย่างนี้เป็นต้น ฝากไว้นะครับสำหรับเรื่องของฮวงจุ้ย หากใครสนใจที่จะปรึกษา ผมยินดีอย่างยิ่งนะครับ ทักทายกันมาได้ครับ ขอบคุณมากครับ